豪哥，一場兄弟，特登嚟睇你死咗未啊嘛？哦，你知唔知啊？我同你老婆搏嘢嗰陣，佢猛嗌你個名。你同我老婆同個 B B 嘅。
ในหนังหรือละครสักเรื่องหนึ่ง มันจะสนุกไม่ได้ ถ้ามีแต่พระเอกนางเอก หรือมีแต่ตัวละครฝ่ายดีเท่านั้นนะครับ มันต้องมีคู่ปรับเป็นตัวร้าย ซึ่งจะคอยขยายภาพความเก่งกาจของพระเอกและนางเอกให้เด่นชัดยิ่งขึ้น ยิ่งผู้ร้ายเก่งเท่าไหร่ หนังก็ยิ่งมีรสชาติ และพระเอกนางเอกก็จะเพิ่มความเด่นได้มากขึ้น เมื่อปราบผู้ร้ายสุดเหี้ยมพวกนี้ได้ ช่างน่าเศร้าที่บางทีการเล่นร้ายบนจอ มันร้ายกาจซะจนผู้ชมฝังใจ เกลียดในจอไม่พอยังจะตามมากลัวในชีวิตจริงอีกต่างหาก ผู้ร้ายใจฉกาจในจอหลายๆคน จึงมักเจอเอฟเฟกต์ทางสังคมในรูปแบบนี้บ่อยๆ และคนที่รู้ซึ้งถึงความชังที่ว่านี้ ก็เห็นจะไม่มีใครเกินเหอเจียจู่ไปได้ เพราะเขาเล่นร้ายได้เกินเบอร์มาก จนผู้หญิงอินและหวาดกลัวเขา เขาจึงไม่เคยได้ใช้ชีวิตแต่งงาน หนำซ้ำเพื่อนฝูงก็ยังไม่ค่อยมี สุดท้ายจึงต้องตายอย่างเดียวดาย โดยมีหมาเพื่อนตายผู้ซื่อสัตย์คอยอยู่ดูใจเพียงตัวเดียวเท่านั้น น่าเศร้าอะไรขนาดนี้ ในยุครุ่งเรืองของอุตสาหกรรมบันเทิงของฮ่องกงเมื่อหลายสิบปีก่อนนั้น นอกจากจะมีการตั้งกลุ่มเหล่าบรรดาพระเอกนางเอก ในการโปรโมทเพื่อเสริมสร้างความดังให้กับพวกเขาและเธอ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสี่จตุรเทพของฝั่งนักร้อง หรือกลุ่มห้าพยัคฆ์ ที วี บี ของเหล่าพระเอกซุปเปอร์สตาร์ในช่วงเวลานั้น ในส่วนของนักแสดงฝ่ายชายที่มักผูกขาดบทผู้ร้ายตลอดกาลก็ได้ถูกตั้งกลุ่มให้เช่นกัน ชื่อว่ากลุ่ม The Four Villains หรือสี่มหาวายร้ายของวงการบันเทิงฮ่องกง ซึ่งประกอบไปด้วยเหอเจียจู่ เฉินคุยอัน หวงกงเลี่ยง และลีเจ้าจี ที่จะมาคอยกวนอกกวนใจผู้ชม และกวนเหล่าพระเอกนางเอกให้ความดันขึ้นกันไปข้างหนึ่ง และวันนี้แอดจะมาเล่าเรื่องราวของพวกเขาให้พวกเราได้ฟังกัน โดยจะทำเป็นคลิปซีรีส์สี่คนสี่ตอน เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนนั้น แม้บนจอจะร้ายกาจแค่ไหน แต่ในชีวิตจริง พวกเขาคือพระเอกดีๆนี่เอง และเป็นพระเอกผู้อาภัพที่ต้องลาลับจากโลกนี้ไปอย่างเดียวดายหรือไม่ค่อยสวยงามนัก บอกใบ้ไว้ก่อนเลยว่าในจำนวนทั้งหมดสี่คนนี้ มีคนที่ยังมีชีวิตอยู่แค่เพียงคนเดียวเท่านั้น ส่วนอีกสามคนต่างก็พากันล้มหายตายจากไปหมดแล้ว แอดได้เริ่มต้นซีรีส์ชุดนี้ด้วยเรื่องราวของเฉินคุยอันไปแล้ว และในคลิปที่สองนี้จะเป็นเรื่องราวของมหาวายร้ายที่มีชีวิตที่เศร้าที่สุด และเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นสี่มหาวายร้ายทั้งหมด เขาคนนั้นคือเหอเจียจู่ครับ ในมุมมองของคนดูอย่างแอด ตัวร้ายที่แค่เห็นหน้าก็รู้สึกชัง และคอยแช่งชักหักกระดูกให้ถูกพระเอกจัดการอย่างโหดเหี้ยมจนถึงที่สุด ไม่เห็นจะมีใครเกินอีตาเหอเจียจู่นี่แหละครับ เพราะไม่ว่าจะมองในมุมไหน หน้าตามันไม่ได้สอถึงความเป็นคนดีออกมาเลย คือถูกตัดสินได้ว่าร้ายจากใบหน้า โดยที่ไม่ต้องรู้จักนิสัยใจคอกันเลย บวกกับการแสดงที่เหี้ยมมอมาหายได้โคตรถึงใจ จึงทำให้เขาน่าจะเป็นผู้ร้ายที่คนดูเกลียดที่สุด ในบรรดาตัวร้ายทั้งหมดของอุตสาหกรรมบันเทิงฮ่องกง ช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ใบหน้าอันร้ายๆและการแสดงที่โคตรดี ซึ่งยิ่งเพิ่มความสนุกให้กับหนังได้อย่างมากมายยิ่งขึ้น กลับกลายเป็นเหมือนคำสาปที่ทำให้เขาต้องจบชีวิตไปอย่างเดียวดาย เพราะใบหน้าที่ร้ายเกินกว่าที่จะถูกหญิงใดรักนั่นเอง วิลเลียม โหกากุย หรือเหอเจียจู่ นักแสดงดาวร้ายชาวฮ่องกงที่ผู้ชมทั่วโลกต่างก็คุ้นเคยกับใบหน้าร้ายๆของเขาเป็นอย่างดี แต่น้อยนักที่คนจะรู้จักชื่อ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ที่ย่านเกาลูนซิตี้ของฮ่องกง ซึ่งนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาจึงเล่นบทคนชั่วคนเลวได้ถึงแก่นนัก เพราะย่านเกาลูนซิตี้หรือย่านเกาหลงเส่งในอดีตนั้น มันคือย่านของบ้านป่าเมืองเถื่อนที่เกลื่อนไปด้วยเหล่าอาชญากรนอกกฎหมาย และการก่ออาชญากรรมที่ชั่วร้ายเต็มไปหมด เด็กชายที่เติบโตมาท่ามกลางสังคมที่เหลวแหลก และเต็มไปด้วยความสกปรกโสมมทุกรูปแบบ จึงไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ในการที่จะนำประสบการณ์เหล่านั้น มาตีความให้เข้ากับบทเพื่อการแสดงที่สมจริงบนจอภาพยนตร์ ชีวิตจริงของเขาก็ไม่ต่างอะไรจากหนังที่เขาเล่น เพราะมันช่างเข้มข้นและพลิกผันทุกบททุกตอนจริงๆ จากเด็กชายที่เกิดในครอบครัวที่ยากไร้ที่ได้ต่อสู้ดิ้นรน จนกลายเป็นชนชั้นกลางผู้กว้างขวางในสังคมฮ่องกง จากนั้นก็ล้มละลายเพราะการพนัน ต้องกลายมาเป็นผู้ร้ายบนจอภาพยนตร์ ขายความโฉดชั่วให้ผู้ชมก่นด่า ก่อนที่จะตายจากไปอย่างคนที่ไม่เหลืออะไรเลย นอกจากหมาผู้ซื่อสัตย์เพียงตัวเดียวเท่านั้น ด้วยความทะเยอทะยานและความต้องการที่จะสลัดพ้นจากชีวิตคนชายขอบที่ข้นแค้น เขาจึงได้ตั้งหน้าตั้งตาและมุ่งมั่นกับการเรียนจนกลายเป็นดาวเด่น เขาเรียนเก่งจนถึงขั้นสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้อย่างสบายๆ แต่ฝันของเขาก็ต้องสลาย เพราะทางบ้านไม่มีเงินจะส่งเสีย ข่าวในสื่อจีนบางสื่อบอกว่าเขาเริ่มต้นชีวิตทำงานด้วยการเป็นตำรวจ ก่อนที่จะใช้ความสามารถที่เก่งกาจในเรื่องการขีดเขียน สมัครเข้าทำงานในสำนักหนังสือพิมพ์ ไต่เต้าขึ้นไปจนถึงขั้นได้เป็นบรรณาธิการ และยังได้หาลำไพ่พิเศษด้วยการรับงานแปลและเขียนบทภาพยนตร์ จนทำให้เขาได้รู้จักคนในวงการบันเทิงมากมาย ซึ่งจะกลายเป็นเส้นทางเดินใหม่ของเขาในภายหลัง เมื่อสะสมเงินทองได้ก้อนหนึ่ง เขาจึงคิดอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ด้วยการก่อตั้งสำนักพิมพ์ และกลายเป็นเจ้าของมันอย่างเต็มตัว เมื่อเริ่มมีฐานะทางการเงินที่ดี เขาก็เริ่มคิดที่จะมีครอบครัว ด้วยการหาผู้หญิงดีๆสักคนเพื่อแต่งงาน แต่กลับกลายเป็นว่าด้วยใบหน้าที่ดูดุร้ายตั้งแต่เกิด ทำให้ไม่มีผู้หญิงคนไหน กล้าที่จะแต่งงานกับเขา ใบหน้าเขาดูน่ากลัว ขนาดที่เด็กเห็นแล้วต้องร้องจ้า ด้วยความผิดหวัง เขาจึงหันหน้าเข้าสู่เส้นทางแห่งการพนัน สิ่งที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง ด้วยความตื่นเต้นกับการลุ้นแพ้ลุ้นชนะ ที่นับวันก็ยิ่งเร้าใจมากกว่าไปไล่ตื้อตามจีบผู้หญิง แต่การพนันไม่เคยให้อะไรกับใคร นอกจากความพินาศและความหายนะ เพียงแค่สามวันที่เข้าบ่อน ความมั่งคั่งที่เขาสะสมมากว่า ยี่สิบ ล้าน กลับมาลายหายไปจนหมดสิ้น เขากลายเป็นคนสิ้นไร้ไม้ตอกในแค่ชั่วข้ามคืน จากคนที่เคยเป็นบอสใหญ่ มีเงินมีทองมากมาย ให้ใช้จ่ายอย่างมือเติบ กลายเป็นคนที่แทบไม่มีเงินติดตัว ทำให้เขาแทบไปไม่เป็น ต้องยืนงงกับชีวิตตัวเองอยู่พักใหญ่ แต่ด้วยคำแนะนำของเพื่อน เขาจึงได้ใช้เส้นสายที่เคยมีในวงการบันเทิง ตั้งตัวเป็นเอเย่นรับงานแสดงให้กับนักแสดงหน้าใหม่ทั้งหลาย หนึ่งในนั้นคือโจวเหวินฟะที่กำลังเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆ และยังไม่มีชื่อเสียงอะไรนัก เมื่อได้พบกับเหอเจียจู่ที่ได้ใช้เส้นสายและ connection ที่มีวิ่งเต้นหางานให้ จนเขากลายเป็นดารางานชุก และโด่งดังกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ในที่สุด ทั้งสองคนจึงกลายเป็นเพื่อนสนิทกันในทันที ด้วยความที่เป็นคนกว้างขวาง นอกจากโจวเหวินฟะแล้ว นักแสดงดังๆ ที่เคยใช้บริการของเขาก็มีอย่างเช่น หลิวเต๋อหัว อลันทัม หลี่เลียงเวย และคนอื่นๆอีกมากมาย หลังจากที่ทำให้คนอื่นดัง และเห็นรายรับของนักแสดงที่ได้เยอะกว่าผู้จัดการอย่างเขาเป็นอย่างมาก เขาจึงคิดอยากเป็นนักแสดงมั่ง ติดอยู่แค่ใบหน้าที่ขี้เหร่ และเต็มไปด้วยความน่ากลัวของเขานี่แหละ ที่ทำให้ฝันของเขาไปไม่ถึงไหน เขาเคยคิดไกลจนถึงขั้นจะผ่าตัดเปลี่ยนแปลงใบหน้าให้ดูดีขึ้นด้วยซ้ำแต่ด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงและเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ที่ยังไม่ปลอดภัยเขาจึงล้มเลิกความคิดไปในที่สุดแต่เขาหารู้ไม่ว่าด้วยหน้าตาที่ดูร้ายยันเงานี่แหละที่จะทำให้เขาได้เป็นดาราดังในที่สุดเมื่อหลินหลิมตงยอดผู้กำกับดังของยุคนั้นมีความคิดที่จะสร้างหนังเกี่ยวกับคนคุกที่ชื่อว่าเดือดสองเดือดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งนำแสดงโดยโจวเหวินฟะและต้องการนักแสดงที่มีรูปลักษณ์ที่ชั่วยันเงาแบบเขานี่แหละเพื่อที่จะมารับบทตัวร้ายของเรื่องซึ่งหลินหลิมตงก็ได้ค้นหานักแสดงในแบบที่ว่านี้มานานแต่ก็ยังหาไม่ได้สักทีจนเมื่อได้มาเจอกับเหอเจียจู่ก็โป๊ะเชะนี่แหละไอ้คนร้ายยันเงาที่เขาต้องการ และนั่นก็กลายเป็นการแจ้งเกิดให้กับเขาได้อย่างงดงามเพราะการเล่นแบบเลวสุดขั้วชั่วสุดขีดได้อย่างถึงอารมณ์สุดๆจนถึงขั้นที่ทำให้เขาได้รับการเสนอชื่อเพื่อเข้าชิงรางวัลฮ่องกงฟิล์มอวอร์ดของปีนั้นในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมเลยทีเดียวและหลังจากนั้นเขาก็ได้มีบทบาทผู้ร้ายตัวหลักๆในภาพยนตร์อีกมากมายหลายเรื่องเช่นเชงไอ้คุณโป หนึ่งเก้าแปดแปด และโหดตามพินัยกรรม หนึ่งเก้าแปดแปด เป็นต้น เมื่อความชั่วร้ายของใบหน้าได้ถูกบ่มเพาะจนได้ที่แล้วเขาจึงได้ถูกแต่งตั้งจากสื่อให้เป็นสี่มหาวายร้ายของฮ่องกงคนแรกก่อนที่จะตามมาด้วยเฉินคุยอันหวงกงเลี่ยงและลีเจ้าจีจนกลายมาเป็นกลุ่มสี่มหาวายร้ายของฮ่องกงที่น่าสะพรึงกลัวนั่นเองสำหรับบทเลวสุดขั้วชั่วสุดขีดเรื่องอื่นๆที่น่าจดจำก็มีอย่างเช่นโหดข้ามรุ่น หนึ่งเก้าแปดแปด จำไว้เมียข้าเจ็บไม่ได้ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะสอง หนึ่งเก้าเก้าสาม เป็นต้นแอดเชื่อว่าใครที่ได้ดูฉากที่เขาเล่นเหล่านี้จะต้องทำใจให้รักเขาไม่ลงแน่ๆเพราะมันชั่วจนสุดบรรยายจริงๆเขามีผลงานขึ้นจอเรื่องสุดท้ายเป็นบทรับเชิญในหนัง One Prison One World ปี สองพันสิบห้า เหอเจียจู่มีผลงานภาพยนตร์ทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เรื่องตลอดระยะเวลา สามสิบเก้า ปีที่เขาอยู่ในวงการมาคือตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก จนถึงปี สองพันสิบห้า น่าเสียดายที่แม้เขาจะอยู่ในวงการมานานและมีผลงานมากมายพอสมควรแต่เนื่องจากการผิดหวังในเรื่องความรักเขาจึงหันไปหมกมุ่นกับการพนันเพื่อประชดชีวิตตัวเองจึงทำให้เขาแทบไม่มีเงินเก็บเลยอีกทั้งเขาไม่มีครอบครัวไม่มีเมียไม่มีลูกไม่มีแม้กระทั่งเพื่อนเขาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและยากไร้ที่พักของเขาแทบไม่มีเครื่องใช้ไม้สอยอะไรเลยยิ่งเมื่อเกิดเจ็บป่วยในตอนแก่ก็ยิ่งไม่มีใครดูแลเลยหยวนหยงอี้ซึ่งเคยร่วมงานกับเขามาในอดีตถึงกับต้องหลั่งน้ำตาเมื่อไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลและพบว่าเขามีเพียงหมาตัวหนึ่งเท่านั้นที่นั่งเฝ้าไม่มีญาติไม่มีเพื่อนไม่มีใครไปดูใจทั้งนั้น และเมื่อเขาเกิดเสียชีวิตลง โจวเหวินฟะได้ไปที่บ้านพักของเขาเพื่อจัดการสิ่งต่างๆ ก็พบว่าเขามีสมบัติทั้งบ้านที่ตีมูลค่าได้เพียงไม่กี่ร้อยเหรียญเท่านั้น โจวเหวินฟะกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและน้ำตาที่อาบแก้มว่าช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่คนมีความสามารถอย่างเขาต้องจบชีวิตลงอย่างแร้นแค้นและเดียวดายแบบนี้ ในช่วงหลังปี สองพัน เมื่ออุตสาหกรรมบันเทิงของฮ่องกงล่มสลาย เขาก็ได้ไปทำมาหากินที่แผ่นดินใหญ่เพื่อเลี้ยงชีพ แต่งานมันก็น้อยเต็มที เพราะยุคของเขามันได้ผ่านพ้นไปนานแล้ว แค่ยากไร้ขัดสนยังไม่พอ เขายังได้เกิดเจ็บป่วยเรื้อรังด้วยอาการปอดบวม เพราะการโหมทำงานหนักจนไม่ได้ดูแลตัวเอง และถึงแม้จะเป็นปอดบวม เขาก็ยังคงฝืนถ่ายหนังต่อไป จนเมื่อเขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เขาจึงถูกนำส่งโรงพยาบาล และเผชิญกับภาวะแทรกซ้อนหลาย ๆ อย่าง จนทำให้อวัยวะล้มเหลว และได้เสียชีวิตลงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันสิบห้า ด้วยวัยเพียงแค่ หกสิบหก ปี ปิดตำนานของดาวร้ายหน้าโหดผู้อาภัพไปตลอดกาล ขอให้พี่เหอได้พักผ่อนอย่างสงบยังสถานที่อันสันติสุขตลอดกาล ด้วยความระลึกถึงเหอเจียจู่